ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ money PS นะครับผมก็มาแจกเงินนะครับผมจากทาง True Money Wallet ก็คือ True Money Wallet แจกเงินฟรีนะ สำหรับคนที่มาเล่นกิจกรรมนี้นะครับผม กิจกรรมก็มีตามนี้เลยนะครับผมก็คือภารกิจล่าสมบัติมูลค่าแปดล้านบาทนะครับผม ข้างบนนี้เลยนะครับผมนะ ก็ถ้าเข้ามาที่โปรโมชั่นก็จะมานี้เลย ส่วนใครที่เล่นแล้วก็ถือว่าเล่นไปนะครับผม ส่วนที่ใครยังไม่ได้เล่นก็มาตรงนี้เลยนะครับผมก็กดไปนะครับผมนะ พอกดเข้าไปแล้วนะครับผมก็จะมาเจอหน้านี้นะครับอ่าก็คือ ภารกิจล่าสมบัตินะครับผมก็คือตอนนี้ผมมีกุญแจอยู่ทั้งหมดสองกุญแจนะเพราะว่าหนึ่งกุญแจก็คือผมไปอ่าลิงก์ที่เขาเชิญผมครับผมผมกดไปกดลิงก์ไปแล้วก็ได้หนึ่งกุญแจมานะครับผมวิธีในการลากกุญแจนะครับผมก็คือ เป็นวิธีเล่นนะครับผมก็มาตรงนี้เลยนะครับผมก็คือวิธีเล่นนะครับผมเขาจะมีเขียนไว้ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับผมวิธีเล่นนะครับให้เรากดเข้าไปเลยนะครับผม คือหนึ่งนะ หนึ่งคือเราต้องอ่าชวนเพื่อนหรือว่า <coughs> คัดลอกลิงก์นะครับผม คัดลอกลิงก์จากลิงก์ที่เราเชิญเพื่อนนะครับผมนะ พอกดเข้าไปนะครับผมแล้วก็เมื่ออ่าเพื่อนเรากดลิงก์เรานะครับผมแล้วก็โอนเงินอ่าที่เขาได้หนึ่งบาทจากเราใช่ไหมจากกดลิงก์เราเขากดลิงก์ของผมเขาได้หนึ่งบาทนะครับผมแล้วเขาโอนหนึ่งบาทนั้นมาให้ผม เขาก็จะได้กุญแจไปลุ้นเงิน สามบาทห้าบาทแล้วก็ ขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ผมก็จะได้กุญแจเหมือนกันก็คือลุ้นสามบาทขึ้นไปนะครับผมว่าจะได้เท่าไหร่นะ มูลค่าก็คือ เยอะที่สุดก็คือ อ่าสิบบาททองคำนะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็วิธีในการตอบรับก็เขาจะบอกเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงมั่งชวนเพื่อนหาเหรียญนะครับผมแล้วก็เวลาผมชวนเพื่อนก็เหมือนกันเลยที่เพื่อนกดลิงก์มาหรือว่าผมกดลิงก์เพื่อนนะครับผมนะ แล้วก็โอนเหรียญมาวิธีในการรับกุญแจก็ตามนี้เลยนะครับผมที่เขาได้บอกเอาไว้นะครับผมนะ ส่วนประวัติการเล่นก็ผมยังไม่ได้เล่นนะครับผมถ้าประวัติการแลกเล่นถ้าเราเล่นแล้วเราได้เงินเราก็สามารถเอามาแลกได้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผมก็คือถ้าเพื่อนๆใครที่อยากเชิญผมเชิญผมนะครับผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะแล้วก็ผมทิ้งลิงก์ผมไว้ใต้คลิปแล้วก็ช่วยๆกันกดนะครับผมนะ <laughs> ช่วยๆกันกดนะครับผมผมกดพี่ก็ได้พี่กดของผมพี่ก็ได้นะครับผมก็คือ ได้เท่ากันไม่มีเสียไม่มีเสียหายอะไรคือกดไปกดมาก็ได้เท่ากันนะครับผมคือหนึ่งคนได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ก็พี่กดของผมพี่ก็จะได้หนึ่งกุญแจถ้ากดผมกดของพี่พี่ก็จะได้หนึ่งกุญแจนะครับผมนะแล้วก็ผมก็จะได้ด้วยอ่ะคือได้หมดทั้งสองฝั่งนะครับผม ส่วนการเชิญเพื่อนแล้วก็กดไปที่เชิญเพื่อนเลยนะครับผมนะตรงสีเขียวเนี่ยครับเชิญเพื่อนนะครับผมมันจะมีลิงก์ให้เราคัดลอกไปวางนะครับผมหรือว่าเอาไปโพสต์ประมาณนี้ให้เพื่อนกดลิงก์แล้วก็ทำการโอนเงินหนึ่งบาทจากตรงนั้นมาให้อ่าเราแล้วเราจะได้กุญแจแล้วเพื่อนเขาก็จะได้กุญแจไปลุ้นสามบาทขึ้นไปด้วยนะครับลุ้นเงินสอง สามบาทขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับผมเอ่อเริ่มล่าสมบัตินะครับผม ก็ตรงนี้ผมมีทั้งหมดสองกุญแจกุญแจทั้งหมดสองอ่า สองดอกนะครับผมนะ ก็กดไปนะครับผมก็เปิดกระเป๋าเลยนะครับผมเลเวลหนึ่งนะครับผม รู้นะครับมันจะมีทั้งหมดก็คือ อ่าตั๋ว ตั๋วหนังครับผมแล้วก็ห้าสิบบาทสิบบาทห้าบาทสามบาทนะครับผมแล้วก็โอนได้นะครับ ก็กดไปเลยนะครับผมล่าเรื่องล่าสมบัตินะครับ ก็มาลุ้นกันเลยนะครับผมว่า โอเคนะครับผมก็รอมันสักครู่นะครับผมแล้วก็รอเปิด เปิดฮีทนะครับผม เป้งอ่าได้ห้าบาทนะครับผมเห็นไหมแค่โอนเงินจากหนึ่งบาทอ่าที่พี่กดลิงก์ของผมโอนมาให้ผมพี่ได้หนึ่งอ่าหนึ่งกุญแจไปแลกกับห้าบาทถือว่าคุ้มไหมคุ้มนะครับผมนะ คุ้มนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเปิดหีบต่อไปเลยถ้าใครจะแลกเงินก็สามารถแลกได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดอีกนะครับผมนะเรื่องล่าสมบัตินะครับผมวิธีในการเล่นก็มีแค่นี้เลยนะครับผมไม่ยากอะไรมากนะครับ โอเคพอเสร็จแล้วก็กดเปิดหีบสมบัติเหมือนกันนะครับผมอ้าวได้อีกห้าบาทใช่ไหมครับผมโอ้โห เห็นไหมถ้าใครจะแลกเงินก็แลกได้เลยนะครับผมถ้าใครจะเปิดหีบต่อไปก็กดไปเลยนะครับผมโอเคคือผมผมกุญแจหมดแล้วไม่สามารถเปิดได้นะครับผมนะ ก็ตอนนี้ผมมีทั้งหมดอยู่สิบบาทแล้วนะครับผมก็ สามารถถอนอาอาเขาบอกว่ายังคุณยังสะสมเหรียญไม่ครบ อ่ายี่สิบ ยี่สิบเหรียญคือสะสมครบยี่สิบเหรียญสามารถแลกเงินเข้า True Money Wallet ได้ยี่สิบบาทนะ คือหนึ่งเหรียญเท่ากับหนึ่งบาทนะครับผมก็รออีก สิบบาทก็จะสามารถแลกได้แล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมวิธีในการเล่นนะครับก็ถ้าใครอยากมาเล่นก็ เล่นแล้วก็กดลิงก์จากใต้ผมใครอยากได้สิทธิ์ก็กดลิงก์จากใต้คลิปผมแล้วก็โอนเงินหนึ่งบาทมาให้ผม <laughs> แล้วถ้าผมถ้าพี่ๆทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปของผมเดี๋ยวผมไปกดให้แล้วโอนหนึ่งบาทให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับผมโอเคก็ประมาณแค่นี้นะครับยังไงก็ช่วยๆกันหน่อยช่วยๆกันหน่อยนะครับผม ยังไงก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe แล้วก็รอข้อมูลข่าวสารต่อๆใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ